วิธีซ่อนแอปบนมือถือ Xiaomi มาดูกันเลยครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับก็อยากที่จะทำการซ่อนแอปเพื่อความเป็นส่วนตัวบ้างนะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็ยังไม่ทราบกันนะครับว่า Android ในรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราสามารถทำการซ่อนแอปหรือล็อกแอปได้โดยที่ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่มเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นมือถือ Xiaomi นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อนแอปบนมือถือ Xiaomi กันเลยครับ วิธีเปิดฟังก์ชันแอปที่ซ่อนอยู่นะครับ ก็วิธีที่1นะครับเข้ามาที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ แล้วก็ ค้นหานะครับคำว่า ค้นหาคำสั่งว่าแอปที่ซ่อนอยู่นะครับ เราก็จะแตะเข้ามา เราก็จะสามารถทำการซ่อนตรงนี้ได้นะครับ ใครค้นไม่เจอสามารถมาใช้อีกวิธีหนึ่งเข้ามาที่ไอคอนแอปความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาบริเวณด้านล่างนะครับ นี่ด้านล่างนี้นะครับที่มันเป็นรูป ฟ้าผ่าอยู่นะฮะทำการสวิปขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอ แอปที่ซ่อนอยู่เช่นเดียวกันนะครับวิธีการใช้งานเหมือนกันนะครับ แตะเข้ามานะครับแอปที่ซ่อนอยู่ เสร็จแล้วทำการเลือกแอปพลิเคชันที่เราจะซ่อนเลยนะครับ ผมก็เลือกมาประมาณ 6 แอปพลิเคชันนะครับทีนี้พอเราเสร็จหน้านี้แล้วเนี่ยเราสามารถทำการย่อไปได้เลยเห็นไหมฮะแอปเนี่ยหายไปจากหน้าจอแล้ว ทีนี้เรามาลองค้นหากันดูว่ามันซ่อนจริงหรือเปล่านะครับ โดยเปิดถาดแอปขึ้นมาแล้วทำการค้นหาดูนะครับFacebook เจอไหม ไม่เจอนะครับ Messenger ก็ไม่เจอนะครับ เกมสิ LASH Cat Royal ไม่เจอนะฮะ TikTok ไม่มีนะครับ YouTube หายเกลี้ยง <laughs> ทีนี้จะใช้ยังไงนะครับ ในมือถือ Xiaomi เนี่ยเราจะใช้ท่าทางในการวาดจอแบบนี้นะครับ เอานิ้วมา2นิ้วนะครับ แตะไปที่กลางจอนะครับ เสร็จแล้ว แหกมันออกมาครับฟึบ นี่มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ เพราะในขั้นตอนที่เราเข้ามาเนี่ยจะมีการบังคับให้เราใส่รหัสผ่านนะครับผมก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ ใครที่ไม่ขึ้นรหัสผ่านแบบนี้เราสามารถปรับแต่งจากหน้านี้ได้เลยนะ กดที่รูปเฟืองนะ แล้วก็มาแตะสวิตช์ app lock ตรงนี้นะครับ จะ แอปเนี่ยจะบังคับให้เราตั้ง password ขึ้นมา นั่นก็คือเวลาที่ก่อนที่เราจะเข้ามาถึงหน้านี้ก่อนที่เราจะเข้าไปในแอปที่เราซ่อนไว้อยู่ได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใส่ รหัสผ่านนะครับ นะฮะตรงนี้เขาบังคับเราใส่อยู่แล้วนะครับ ทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็นี่นะฮะก็จะทำให้ สะดวกมากขึ้นทวนนะครับ เข้าไป app lock ยังไงนะครับ แตะมาที่2หน้าจอนะครับแล้วก็นี่นะฮะคลี่มันออกมานะครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดคอมเมนต์ไลค์แชร์กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ